Fuck you! 強く刻んで
ก็เปิดมาฉากแรกเป็นฉากนักตึกนะ แล้วก็มีเสียงอุมิคุงพูดขึ้นมาว่า เอ๊ะ สร้างหนังเองกับโคฟูเดหรือจิซุจังนั้นเลย เข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันจะช่วยโปรโมทจิซุก็ตอบกลับว่าขอบใจมากนะ อุมิคุงก็พูดกันว่า แต่สุดยอดเลยที่มีคนมาขอให้แสดงหนัง จะเรียกว่าน่าขอบคุณหรือยังไงดีอะจิซุก็พูดกันว่า คือว่าเป็นเพื่อนมหาลัยเดียวกันที่เจอที่โอเปร่าตี้ตอนนั้นน่ะ อุมิคุงก็ตอบกลับว่าอ๋อคนนั้นจิซุก็พูดกันว่าความดันแต่ว่าเป็นนักแสดงก็เลยงั้นเลยแต่เข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันทำวันสุดท้ายที่น่าจะเห็นผลมากที่สุดดีกว่าเรื่องเวลาแล้วแล้วแต่นายเลยจากนั้นอุมิคุก็พูดว่าแล้วก็ฉันมีเรื่องหนึ่งอยากขอเธอเหมือนกันน่ะทีเราก็ตกใจเอ๊ะขอหรือว่าพึงพอใจระดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามวันสุดท้ายกับเธอคนนั้นหนึ่งก็เปิดมาฉากแรกเป็นวามเดือนตอนที่แล้วนะที่จิซุปิดประตูเข้าห้องอัดหน้าใส่คาซึยะคาซึยะก็นอนร้องไห้นะแล้วก็พูดกันว่าโอ๊ยสรุปเราทำอะไรผิดแปลกชัดๆอุตส่าห์กำลังได้ทำงานด้วยกันเพราะต้องสร้างหนังเฮ้อเวลาแบบนี้ก็ต้องไปเรียนระหว่างที่คาซึยะกำลังไปเรียนก็ดันไปเจอมินินะมินิก็พูดว่าเอ๊ะอาจารย์เซนเซเฮนไตโดจินมังงะอรุณสวัสดิ์ค่ะคาซึยะก็พูดขึ้นมาอ่ะคุณยาเอโมริมึงไม่ต้องเรียกกูขนาดนั้นก็ได้อีดอกมินิก็พูดว่าเป็นอะไรเลยคะไม่ร่าเริงเลยคาซึยะก็ตอบกลับว่าเปล่าแต่ที่สุดเมื่อวานยังดีอยู่เลยคาซึยะก็บอกว่าอืมคาซึยะก็พึมพำในใจคือว่าจะว่าไปคนที่ปรึกษาเรื่องมิสราได้ก็มีแต่เด็กคนนี้จากนั้นคาซึยะก็หันไปมองห้องของจิซุนะแล้วก็ทำหน้าตาหื่นกามใส่นะแล้วก็แล้วก็อึนะจากนั้นคาซึยะก็โวยวายนะโอ้ยเหมือนฉันจะถูกมิสราเกลียดเข้าให้แล้วอ่ะมินิก็ตอบกลับว่าเอ๊ะอีดอกอะไรของมึงวะเนี่ยเมื่อวานแค่สบตากันเขาก็เข้าห้องไปเลยอ่ะเหมือนหลบหน้าฉันพยายามนึกว่าไปทำอะไรให้เกียรติก็นึกไม่ออกกำลังวุ่นวายกับโควิดแท้ๆทำไมต้องมาเป็นตอนนี้จากนั้นมินิก็เผาเผาปากเผาเผาปากนะวิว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 จากนั้นคาซึยะก็เห็นท่าทางมีพิรุธนะของมินินะมินิก็ยังผิวปากกบเกลื่อนอีกนะพิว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 คาซึยะก็อ้าปากเอ๊ะมินิก็พูดว่างั้นเลยลำป่าแย่เลยนะขอให้คืนดีกันในไวนะคาซึยะก็ตกใจแล้วก็พูดว่าหิวสิรู้อะไรใช่ไหมมินิก็ตกใจเฮ้ยไม่รู้เลยค่ะคาซึยะก็ตอบว่าโกหกจะว่าไปเมื่อวานเธออยู่กับมิเซระทั้งวันเลยนี่ท่าทางเธอแปลกๆด้วยมินิก็ตอบว่าพูดแบบนี้กับผู้หญิงเสียมารยาทนะคะอีดอกจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ฉากที่คาซึยะกำลังเค้นความจริงกับมินิอยู่นะคาซึยะก็ตกใจเอ๊ะเอ๊ะมินิก็พูดกันว่าเผลอพูดไปนะคะว่าอาจารย์ชอบคุณมิเสือละจากนั้นคาซึยะก็คอตกเลยนะแล้วก็เข่าทรุดเลยนะแล้วก็พูดกันว่ามินิก็พูดกันว่าขอโทษนะฉันเวียนหัวจากนั้นคาซึยะก็ตกใจแล้วโวยวายทำไมถึงทำแบบนั้นมินิก็บอกขอโทษค่ะไม่นึกว่าจะเป็นแบบนี้ฉันนิสัยเสียชอบทำอะไรตามอารมณ์ฉันแค่หวังว่าเรื่องของทั้งสองคนจะไปได้สวยคาซึยะก็เออแถมฉันเคยพูดด้วยหรือ ว่าชอบมิเสือละพวก virgin กับแบบนี้แหละค่ะคาซึยะก็ตอบว่าพวก virgin กับแบบนี้คืออะไรอีดอจากนั้นคาซึยะก็พึมพำในใจว่าแบบนี้แย่แล้วไม่คิดเลยว่าคุณยาเอโมริจะทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังขนาดนี้มินิก็พูดว่าไม่มีข้อแก้ตัวเลยค่ะจากนั้นก็เป็นภาพ flashback ถึงเรื่องราวที่การเช่าของคาซึยะกับจิซูทั้งหมดนะแล้วก็พึมพำในใจขึ้นมาว่าความสัมพันธ์แฟนเช่าแบบพึ่งพากันที่เกิดขึ้นเพราะเขาคิดว่าไม่รู้สึกอะไรแต่กลับไปบอกว่ารู้สึกเรากับมิเสื้อแล้วแต่นั้นก็เป็นภาพจินตนาการที่จิซูเหมือนขยะแขยงคาซึยะนะไม่อยากเชื่อแล้วมาบอกว่าเพื่อนคุณย่าสุดท้ายก็หวังร่างกายของฉันอีหนังหมาจากนั้นคาซึยะก็เป็นลมช็อกนะมินิก็บอกอาจารย์เซนเซเฮนไตโดจินมังงะจากนั้นคาซึยะก็ร้องไห้แล้วก็พูดพำในใจกันว่าจบแล้วความรักของเราจบแล้วตอนนี้มินิก็ตกใจอาจารย์กระแทกดังมากจากนั้นคาซึยะก็นอนหมอบหมดสตินะแล้วก็ลุกขึ้นมามินิก็ตกใจเออมันเป็นเหี้ยคาซึยะก็หันไปมองมินิแล้วก็พูดว่าแล้วมิซึระว่าไงล่ะมินิก็ตอบกลับว่าค่อยยังชั่วที่ไม่เป็นอะไรคาซึยะก็ตอบกลับว่าไม่ได้สบายดีมินิก็พูดกลับว่าไม่รู้เหมือนกันค่ะคาซึยะก็ตกใจเอ๊ะตัวตัดบทเพราะเขาบอกว่าอาจารย์เคยบอกว่าไม่ได้ชอบเลยไม่รู้ว่าที่บอกไปเขาสนใจไหมนะคะคาซึยะก็อืมนะแล้วก็ลงไปนอนต่ออีกรอบนะแล้วก็พูดกันว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเขาสนที่เธอพูดไงเลยเป็นแบบนี้ใช่แน่ๆมินิก็ตกใจแล้วก็พูดว่าฉันเข้าใจว่ารู้สึกอาจารย์ดีจากนั้นคาซึยะก็พูดความในใจขึ้นมาว่าถึงไม่รู้ว่าคุณยายเอโมริบอกไปแบบจริงจังแค่ไหนแต่อาการเมื่อเมื่อวานมันไม่ใช่เลยมินิก็ถ่ายรูปนะแล้วก็พูดว่าจะไม่ทำอีกแล้วค่ะเก็บไว้ในงานศพของอาจารย์นะคาซึยะก็พูดความในใจขึ้นมาว่าแบบนี้คงหมดความเชื่อใจแล้วอ่ะจากนั้นก็มีเสียงไลน์เข้าโทรศัพท์คาซึยะนะเป็นจิซุส่งไลน์มาหาคาซึยะนะว่าคืนนี้ฉันมีเรื่องคุยด้วยเรียกคุณยาเอโมริมาด้วยได้ไหมคาซึยะก็ตกใจเอ๊ะมินิก็ตกใจเอ๊ะมินิก็พูดว่าค่อยยังชั่วนะคะไม่ได้โดนเกลียดนี่นะคาซึยะก็ตอบกลับไปว่าเธอไม่ควรมีหน้ามาพูดแบบนั้นอีดอกแต่คาซึยะก็พูดความในใจขึ้นมาค่อยยังชั่วยังไม่โดนเกลียดแล้วจะคุยเรื่องอะไรอ่ะจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ตอนคืนนะเอ๊ะมินิคัสกับมินิกับคาซึยะก็ตกใจนะมินิก็พูดว่าผู้ติดตาม สองแสนสามหมื่น จิโร่ก็พูดกันว่าเออฉันลองบอกพวกเพื่อนนักแสดงแล้วเห็นบอกว่าอูมิคุงดังในโลกโซเชียลก็เป็นภาพ เฟซบุ๊ก ของอูมินะที่มียอดติดตามแบบโคตรเยอะอะยอดไลค์ยอด subscribe เยอะมากเลยแม่งไม่เหมือนช่องเฮียนี่คาซึยะก็ตกใจเอ๊ะจริงด้วยคาซึยะก็เพิ่มความในใจขึ้นมาว่าหมอนั่นที่ที่เจอตอนวันคริสต์มาสตอนนั้นเราหวงเพราะเขาเพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแฟนมิเสือละจำได้ว่าเป็นเพื่อนที่โรงเรียนของมิเสือละแล้วก็หล่อมากแต่ก็ขอบคุณที่เขาจะช่วยทวิตให้ถึงจะหงุดหงิดก็ต้องขอยืมแรงอ่ะแล้วมิเสือละไม่โกรธเลยสงสัยจะไม่ได้สนใจเรื่องคุณยาเอโมริพูดจริงๆแหละมินิกับจิซุก็คุยกันนะอันนี้น่าจะช่วยนะมินิก็ตอบแน่นอนค่ะจากนั้นคาซึยะก็พูดความในใจขึ้นมาอีกว่าเมื่อวานเราก็น่าจะรู้สึกไปเองจากนั้นมินิก็พูดว่าแบบนี้เราก็ผ่านเรื่องโกฟูฟูฟูเดย์ไปได้นะจากนั้นจิซุก็ อืมนะคาซึยะก็ตกใจแล้วก็ถามขึ้นมาว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าจิโร่ก็บอกว่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรแต่ควรแชร์เรื่องที่กังวลให้รู้กันไว้นะคะมินิพูดขึ้นจิโร่ก็ตอบกลับว่าเปล่ามันมีปัญหาฉันเองไปก่อนนะคาซึยะก็พูดกันว่าเล่าให้พวกเราฟังสิจากนั้นก็ไปภาพเสร็จเป็นถึงที่จิซุรุมาขอให้คาซึยะถ้าสร้างหนังให้นะอยากจะช่วยมิซึฮาระถึงจะไม่คิดว่าฉันเป็นโปรดิวเซอร์ที่พึ่งพาได้แต่พวกเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือจิซุก็ตกใจในคำพูดนะมินิก็ตกใจนะคาซึยะก็คือนะจิซุก็พูดขึ้นมาว่าวันสุดท้ายคือยี่สิบแปดกรกฎาคมใช่ไหมเอ๊ะใช่ค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเหลืออีกประมาณหนึ่งสัปดาห์จิซุก็พูดว่าวันนั้นฉันถูกอูมิคุงชวนไปดูการแสดงอ่ะคาซึยะก็ตกใจเอ๊ะ
純金製の欠乏感を左の耳にぶら下げて、方向性の優越感をまとったら、抗菌性の停滞感を両手の爪に散りばめて、どうせ何も起きることのないこの夜夜夜夜。